วาตานาเบะมายุถือเป็นไอดอลคนหนึ่งที่มีแฟนๆจำนวนมากที่รักและชื่นชอบ สังเกตได้ว่าแม้ว่าเธอจะออกวงการไปแล้ว แต่ในวันเกิดแต่ละปีจะมีคนที่ออกมาอวยพรวันเกิดของเธอเป็นจำนวนมาก การเป็นไอดอลในอุดมคติของเธอยังส่งอิทธิพลต่อไปยังรุ่นน้องอีกหลายรุ่น จนถึง AKB48 ในปัจจุบัน ซึ่งช่องนี้ก็ได้ทำคลิปเกี่ยวกับยูกิรินไปจำนวนหนึ่งแล้ว เลยอยากทำคลิปอะไรเกี่ยวกับมายุยุ และก็ได้สรุปว่าทำเกี่ยวกับเพลง 11gatsu no Anklet ละกัน ซึ่งเพลงนี้ก็เป็นเพลงที่ผมชอบมากๆเพลงหนึ่งของ AKB48 อีกทั้งยังเป็นเพลงจบการศึกษาของมายุยุอีกด้วย และในเดือนนี้ก็เป็นเดือนที่มายุยุประกาศออกจากวงการบันเทิงเป็นปีที่ 4 ซึ่งการที่มายุยุออกจากวงการบันเทิงไป และเราก็ไม่ได้เห็นเธออีกเลยตั้งแต่นั้น ทำให้ความหมายของเพลงนี้เปลี่ยนไปมากแค่ไหน ก็มารับชมต่อจากนี้ในเพลง 11gatsu no Anklet ของ AKB48
11gatsu no Anklet 今でも外せない君にも。
หลังจากวาตานาเบะมายุได้ประกาศจบการศึกษาในการเลือกตั้งครั้งที่ 9 เธอก็ได้เข้าร่วมในซิงเกิลที่ 49 #Sukinanda ซึ่งมีซัชิฮาระ ลีโนะเป็นเซนเตอร์ ซึ่งใน MV ของเพลงนี้ยังมีเนื้อหาที่เป็นเรื่องราวของคนสองคน ระหว่างมายุและซัชชี ที่ดูแล้วเป็น MV ที่ให้อารมณ์เหมือนการออกทริปก่อนที่มายุยุจะจบการศึกษา หลังจากที่ซิงเกิล #Sukinanda ที่มีวันวางจำหน่ายวันที่ 30 สิงหาคม ปี 2017 หลังจากนั้นเพียงแค่อีก 10 วัน ก็ได้มีการประกาศรายชื่อเซมบัสึซิงเกิลที่ 50 ซึ่งเป็นซิงเกิลจบการศึกษาของวัตานาเบะมายุ และมีเซมบัสึจำนวน 28 คน ได้แก่ อิริยามะ อานะ โยโกยามะ ยุย มินากิชิ มินามิ มุคาจิ มิอง คาชิวากิ ยุกิ คาโตะ เรนะ โอคาดะ นานะ โกจิมะ มาโกะ ทาคาชิ จูริ โอกุริ ยุย มัตสึ จูรินะ สุดะ อาคาริ ยามาโมโตะ อายากะ ยามาโมโตะ เซยากะ ชิโรมะ มิรุ โยชิดะ อาคาริ โกดามะ ฮารุกะ ซาชิฮาระ รีโนะ มิยาวากิ ซากุระ มัตสึโอกะ ฮานะ โอกิโนะ ยุกะ คิตาฮาระ ริเอะ และนาคาอิ ริกะ โดยคนที่เป็นเซมบัสึครั้งแรกในซิงเกิลนี้ก็คือ โอคาเบะ ริน โอบาตะ ยูนะ ทานากะ มิคุ และทากิโนะ ยูมิโกะ จาก STU48 เมื่อมายุยุได้เป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลสุดท้ายของตัวเอง เธอก็ได้ขอบคุณและมองไปถึงการติดเซมบัสึของ AKB ครั้งแรก นั่นก็คือซิงเกิลที่ 4 อย่างบิงโก ซึ่งในครั้งนี้จะเป็นเซมบัสึครั้งที่ 43 ของเธอกับ AKB48 เธอคิดว่าในเศษเสี้ยวประวัติศาสตร์ของ AKB48 นั้น จากทั้งหมดเธอคงได้แบ่งเบาภาระอะไรมาบ้าง วาตานาเบะมายุนั้นได้เข้าร่วม AKB48 ในปี 2006 เป็นเซมบัสึครั้งแรกในซิงเกิลที่ 4 Bingo และเป็นเซนเตอร์ครั้งแรกในซิงเกิลที่ 30 So Long และต่อด้วยซิงเกิลที่ 31 Sayonara Crawl ซิงเกิลที่ 36 Labrador Retriever ชนะการเลือกตั้งครั้งที่ 6 และเป็นเซนเตอร์ในซิงเกิลที่ 37 โกโกโรโนะ พราคาด และเป็นเซนเตอร์ต่อเนื่องในซิงเกิลที่ 38 คิโบเทกิรีเฟน และหลังจากนั้นที่ผ่านไป 3 ปี เธอก็ได้เป็นเซนเตอร์ครั้งสุดท้ายในซิงเกิลที่ 50 ที่มีชื่อว่า 11gatsu no Anklet รวมการเป็นเซนเตอร์ทั้งหมดของเธอเป็นจำนวน 6 ครั้ง ซึ่งซิงเกิลที่ 50 11gatsu no Anklet นี้ ก็ได้วางจำหน่ายในวันที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2017 ซึ่งอย่างแรกเราจะมาพูดถึง MV ของเพลงนี้ก่อน MV ของเพลงนี้ถูกปล่อยในวันที่ 30 ตุลาคม ปี 2017 ในฉบับสั้น โดยในฉบับเต็มจะถูกเผยแพร่ในวันที่ 14 มีนาคม ปี 2018 ตัว MV ถูกกำกับโดยผู้กำกับหญิงที่มีชื่อว่า ฮิราโนะ ฟูมิโกะ ที่เป็นงานกำกับครั้งแรกของเธอกับ AKB48 ซึ่งเธอก็เป็นคนที่ออกแบบหน้าปกให้กับซิงเกิลนี้ด้วยเช่นกัน ซึ่งสังเกตได้ว่าเธอจะมีธีมสายรุ้งที่เป็นสิ่งที่ผู้กำกับใส่ไว้ เพื่ออวยพรให้ member เจอสิ่งที่มหัศจรรย์ในชีวิต ซึ่ง MV ของเพลงนี้ก็ถูกถ่ายในช่วงกลางเดือนกันยายน ในวันที่สภาพอากาศย่ำแย่ ผู้กำกับได้ถ่ายทอดตัวตนอีกด้านหนึ่งของมายุยุที่เป็นด้านไร้เดียงสาออกมา จากตัวตนที่เป็นไอดอลผู้เดินตามวิถีไอดอลดั้งเดิม เราจะได้เห็นมายุยุที่ใส่ฮู้ดสีแดง มีกำไลที่ข้อเท้าขวา วิ่งไปรอบๆ ทั้งหัวเราะ เต้น ระบายสี ราวกับว่าเธอเป็นอิสระ ปลดปล่อยตัวตนที่ไร้เดียงสาออกมาได้อย่างเต็มที่ ซึ่งผู้กำกับที่ว่าเห็นว่านี่เป็น MV จบการศึกษาของมายุยุ จึงอยากทำอะไรที่ไม่เพียงแค่แสดงความน่ารักของเธอเพียงอย่างเดียว จึงอยากได้ MV ที่เป็นตัวตนที่หลุดกรอบต่างๆออกมา ตัวตนที่ไม่ใช่มายุยุบนเวที จึงได้เห็นตัวตนภายในของมายุยุออกมาใน MV นอกจากนี้ท่าเต้นภายใน MV ยังได้รับการออกแบบโดยเฉพาะจากกลุ่มนักเต้นที่มีชื่อว่าคอนดอร์ ทำให้ MV เพลงนี้จะไม่มีท่าเต้นที่มีในการแสดงจริงเลยสักซีน ในฉากสุดท้ายที่ member ทุกคนได้วิ่งสุดกำลังท่ามกลางสายฝน ราวกับว่าสายฝนนั้นคือน้ำตาของเหล่า member มายุยุที่วิ่งนำอยู่นั้น เปรียบเสมือนผู้นำของ AKB48 ที่วิ่งฝ่าอุปสรรคต่างๆ โดยที่ member ทุกคนวิ่งตามเธอ ผู้กำกับให้ความหมายของสิ่งที่อยู่ข้างหน้าว่า สิ่งที่วิเศษที่เป็นสีรุ้ง ซึ่งน่าจะหมายถึงชีวิตที่มีสีสัน มีความสุข และสามารถสนุกหัวเราะได้เต็มที่ ซึ่งผู้กำกับอยากให้ member ทุกคนได้เจอสิ่งเหล่านั้น ด้านมายุยุที่เป็นแฟนของผู้กำกับคนนี้ การได้ร่วมงานกับเธอในซิงเกิลสุดท้าย จึงทำให้มายุยุนั้นดีใจ ซึ่งมายุยุก็คิดว่านี่เป็นเพลงจบการศึกษา แทนที่จะเศร้า แต่เธอกลับมีความสุขอย่างน่าประหลาดใจ แม้ว่าตอนถ่ายจะมีฝนโปรยปรายลงมาก็ตาม ซึ่งเมื่อ MV เพลงนี้ออกมาแล้ว แฟนๆ หลายคนก็ได้ยอมรับว่าใน MV นั้นมันคือตัวตนของมายุยุจริงๆ ซึ่งต่อมาที่เราจะพูดหลังจาก MV นั่นก็คือท่าเต้นของเพลงนี้ ซึ่งอาจจะไม่ใช่ท่าเต้น แต่เป็นซีนที่น่าจดจำในการแสดงของเพลงนี้ นั่นก็คือในการจบการแสดงของเพลงนี้ มายุยุจะทำการวางไมค์ลงไปกับพื้น หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าฉากคารวะ เราคงเคยได้เห็นกันในภาพยนตร์มาบ้าง ในภาพยนตร์หลายเรื่องที่มีฉากคารวะ ที่จะอ้างอิงฉากฉากหนึ่งในหนังเรื่องหนึ่ง และมาอยู่ในหนังของตัวเอง ซึ่งการที่ตอนจบของการแสดงเพลงนี้มีการวางไมค์ถือเป็นการคารวะให้กับยามากุจิโมโมเอะ นักร้องดังช่วงยุค 70 ถึง 80 ที่มีฉากประวัติศาสตร์ ที่เธอนั้นทำการวางไมค์ของเธอในการแสดงครั้งสุดท้ายที่นิปปอนบูโดคัง ก่อนเธอจะออกจากวงการโดยวัยเพียง 21 ปี โดยภายในการแสดงเพลงนี้ในรายการเพลงทั้งหมดนั้น น่าจะมีเพียงรายการเดียว ที่มายุยุโดนห้ามวางไมค์นั่นก็คือรายการ Music Station ในวันที่ 17 กับ 24 พฤศจิกายน เพราะนั่นไม่ใช่การปรากฏตัวครั้งสุดท้าย ในรายการเพลงนี้ของมายุยุ จึงเกิดภาพน่ารักน่ารัก ที่ซัชชี่และยูกิรินคอยห้ามไม่ให้มายุยุวางไมค์และสุดท้ายมายุยุก็ได้วางไมค์ในรายการ Music Station ในรายการพิเศษของรายการนี้ ที่มีชื่อว่า Music Station Super Live 2017 ในวันที่ 22 ธันวาคม และในวันนั้นจะเป็นการแสดงพิเศษที่ยังมีเมดเล่เพลง Flying Gate และ Kokoro no Placard อีกด้วย และสุดท้ายเนื้อเพลงของเพลง 11gatsu no Anklet ที่มายุยุบอกว่า พอได้ฟังเพลงนี้หลาย ๆ รอบ ก็เริ่มชอบเพลงนี้ เพลงนี้เป็นเพลงที่มีทำนองสวยงาม ให้ความรู้สึกเห็นความหวังท่ามกลางความเหงา ซึ่งก็ทำให้เพลงนี้เป็นอีกหนึ่งเพลงของ AKB48 ที่มายุยุชอบเลยแหละครับ 11gatsu no Anklet มีผู้แต่งเพลงคือ มารุตานิ มานาบุ ซึ่งเคยแต่งเพลงที่มายุเป็น center อย่าง Labrador Retriever อีกด้วย ซึ่งเพลง 11gatsu no Anklet ก็เป็นเพลงอกหักที่เหมือนกับทำนองที่ช้าๆของมัน ตัวเพลงชวนให้แฟนๆอกหักจากการจบการศึกษาของมายุยุ ซึ่งเมื่อได้พิจารณาจากเนื้อเพลงและไปดูความคิดเห็นของแฟนๆ ก็ได้เรื่องราวความรักที่มีกำไลข้อเท้าคอยฉุดไม่ให้ move on ไปไหน เนื้อเพลงของเพลงนี้จะมีตัวละครอยู่ 3 ตัว นั่นก็คือตัวเอกของเพลง แฟนเก่าของตัวเอกและแฟนใหม่ของแฟนเก่าของตัวเอกนั่นเอง เหตุการณ์นั้นเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายน เนื้อเพลงแรกที่กล่าวถึงตัวเอกที่ได้เจอกับแฟนเก่าที่ไม่ได้เจอกันนาน เธอนั้นส่งยิ้มมาไกลๆ แต่จู่ๆเธอนั้นก็อยากนัดพบเจอเขาทำให้เขาเกิดความงง ซึ่งท่อนนี้อาจจะคิดว่าตัวเอกนะไม่ได้คิดอะไร แต่ผมคิดว่าเขาอาจจะหวังบ้างที่จะได้กลับมาคบกัน ทั้งสองคนได้นัดพบที่ร้านใกล้ชายหาด แต่เนื่องจากคนเยอะแพนเค้กที่ทั้งสองชอบ เลยยังไม่ได้เสิร์ฟสักที ในระหว่างนั้นที่เขาคุยกัน เธอผู้เป็นแฟนเก่าก็ดูเหมือนจะตั้งใจให้เห็นกับสิ่งที่อยู่ในมือซ้ายเป็นพิเศษ ทำให้ตัวเอกนั้นเห็นสิ่งที่อยู่บนนิ้วนาง ซึ่งนั่นก็คือแหวนแต่งงาน ทำให้เขาเข้าใจเรื่องทุกอย่างว่าทำไมถึงนัดเขามา ซึ่งอย่างที่ผมบอกข้างต้นว่าการนัดมาครั้งนี้ตัวเอกก็คิดเข้าข้างตัวเองว่า เธออาจจะอยากกลับมาคืนดี แต่ว่าเธอมาแจ้งข่าวเรื่องแต่งงานทำให้เขายอมรับว่าเธอนั้นชนะ ซึ่งในท่อนฮุกของเพลงจะกล่าวถึงกำไลข้อเท้าที่ทั้งสองคนนั้นซื้อมาใส่ร่วมกัน แต่ในตอนนี้ตัวเอกก็ยังไม่ได้ถอดมันออกมาเลย การพบกันครั้งนี้ก็เหมือนการพบกันเพื่อจาก ถ้าเธอเจอคนที่ดีกว่า เขาก็พร้อมจะตัดใจ ในช่วงส่วนที่2ของเพลง เป็นส่วนที่จะบอกถึงความรู้สึกในใจของตัวเอก ในเรื่องที่แต่งงานทั้งที่เป็นเรื่องน่ายินดี แต่เขานั้นกลับพูดไม่ออก จนเขารู้สึกเหมือนถูกด่า ที่ยังเงียบอยู่อย่างนี้ เลยมองผ่านไปที่หน้าต่างที่มีกระจก และมองไปที่ชายหาดจนดูเหมือนสีของชายหาดและท้องฟ้านั้นมันจางหายไป ซึ่งในส่วนนี้ก็คงจะตีความได้ว่าทำให้เขานั้นทำตัวไม่ถูก เลยมองไปทางอื่นเพื่อปิดบังความรู้สึกของตัวเอง ซึ่งเป็นหน้าต่างของฝั่งตรงข้ามของตัวเอง หน้าต่างกระจกที่อยู่ไกลทำให้มองชายหาดนั้นดูไม่มีสีสัน แต่ในส่วนนี้ผมคิดว่า เพลงนั้นน่าจะสื่อถึงจิตใจของตัวเอกที่แตกสลายจนเห็นภาพที่ไร้สีมากกว่า จนมาถึงท่อนฮุกที่2ที่จะพูดถึงความทรงจำของทั้งสอง ว่ากำไลข้อเท้านั้นซื้อมาตั้งแต่ช่วงหน้าร้อน ซึ่งผ่านมากี่ปีแล้วก็ไม่ทราบ ในตอนนี้เขาคิดว่าจะถอดมันเลยดีไหม ซึ่งมันก็คือการที่ตัวเอกตัดใจกับแฟนเก่า ในระหว่างนั้นที่ทั้งสองได้เดินเล่นกันบนชายหาด กำไลข้อเท้าที่สั่นไหวเวลาเดิน ก็ทำให้นึกถึงวันเวลาที่เคยเดินร่วมกันบนชายหาด ยิ่งคลื่นที่ซัดเข้ามากระทบกับกำไล ก็ทำให้จิตใจของเขานั้นเจ็บปวดขึ้นไปอีก จนในที่สุดตัวเอกก็ตัดใจและขอเก็บความทรงจำเอาไว้ ในวันใดวันหนึ่งสักที่ และอวยพรให้แฟนเก่าและแฟนใหม่ของเธอนั้นมีความสุข ซึ่งเหมือนเนื้อเพลงนั้นจะไม่มีอะไรแล้ว แต่มีท่อนต่อจากนี้ ที่มีคำร้องที่ย้ำคำว่ากำไลข้อเท้า แล้วบอกว่าความเสียใจที่ข้อเท้าข้างซ้าย ซึ่งน่าจะหมายถึงกำไลที่ตัวเอกนั้นใส่ไว้ที่ข้อเท้าข้างซ้าย โดยการใส่กำไลที่ข้อเท้าข้างซ้ายนั้น มีความหมายว่าเป็นคนมีเจ้าของแล้ว ซึ่งแปลว่าตลอดเวลาที่ตัวเอกนั้นไม่เคยถอดกำไลนี้ ก็คือเขาไม่เคยเปิดใจให้ใคร และรอคนรักเก่ากลับมานั่นเอง อย่างไรก็ตาม แฟนๆก็สังเกตว่าเพลงนี้มีอะไรหลายอย่างที่เหมือนกับว่าเพลงนี้นั้นเป็นเพลงที่อากิพีส่งข้อความถึงมายุยุ เช่นต้นเพลงนั้นมีการกล่าวถึงแฟนเก่าของตัวเอก ที่ไว้ผมเซมิบ๊อบเปิดหน้าผาก ซึ่งเป็นทรงผมของมายุยุในตอนนั้น แฟนเก่าที่มาบอกเรื่องแต่งงานคือมายุยุแจ้งเรื่องการจบการศึกษา และแฟนใหม่คือความฝันของมายุยุนั่นเอง อากิพีไม่อยากให้มายุยุไปตอนนี้ ซึ่งสื่อออกมาด้วยกำไลข้อเท้าที่ยังคงไม่พร้อมที่จะถอดมัน แต่เมื่อมายุยุที่ตอนนั้นพร้อมแล้ว และมีงานละครมากมาย อากิพีก็ยอมแพ้ให้กับมายุยุและความฝันของเธอ ซึ่งผมก็คิดว่าในทางความหมายของอากิพีนั้น สามารถสื่อความหมายไปถึงจิตใจของแฟนๆได้เหมือนกัน ซึ่งเมื่อมายุยุประกาศออกจากวงการบันเทิง มันก็ทำให้เกิดกำไลข้อเท้าขึ้นมาใหม่ ที่แฟนๆนั้นทำใจไม่ได้ และมาจนถึงปีที่ 4 แล้วยังมีบางคนที่ยัง move on ไม่ได้ และยังอยากเห็นเธออีกครั้ง